สวัสดีครับท่านผู้ชม ในวันนี้เรามีรายการพิเศษ สำหรับพูดถึงสันตสำนักของพระศาสนจักรโรมันแคทอลิก ในโอกาสที่สมเด็จพระสันตะปาปาเบเนดิกต์ พระสันตะปาปาที่รักยิ่งของเราคริสตชนทั่วโลก พระองค์ได้สละจากตำแหน่งด้วยพระทัยของพระองค์ด้วยความตั้งใจและด้วยความปรารถนา พระองค์ได้สร้างสิ่งที่เป็นคุณค่าสำหรับโลกในปัจจุบัน พระองค์ได้สอนในฐานะที่เป็นพระสันตะปาปาพระประมุข สอนเราให้ตระหนักถึงความจริงที่ว่าพระเจ้าทรงเป็นความรัก และเราต้องมีความหวังในความรอด และเราต้องรักในความจริง และพระองค์ทรงย้ำและสอนความจริงประการเหล่านี้ในพระสมณสารของพระองค์ตลอดพระสมณสมัย และพระองค์ได้เปิดประตูแห่งความเชื่อ และเมื่อทรงเปิดประตูแห่งความเชื่อแล้วพระองค์ทรงพิจารณาด้วยมโนธรรมที่บริสุทธิ์ ต่อพระพักตร์พระเจ้า พระองค์ตัดสินพระทัยเปิดประตูแห่งความเชื่อแล้วพร้อมให้พระศาสนจักรก้าวเดินพระองค์ยอมสละหน้าที่ของพระองค์เพื่อมอบหน้าที่ให้กับพระสันตะปาปาพระองค์ใหม่ พระองค์ยอมรับความจริงว่าพระองค์อ่อนกำลังและต้องการคนที่เข้มแข็งเพื่อนำพระศาสนจักรผ่านประตูแห่งความเชื่อไปสู่ความจริงและความดี ดังนั้นในวันที่ ยี่สิบแปด นี้พระองค์จะลาจากพระสมณศักดิ์พระสันตะปาปา และจะมีการเลือกตั้งพระสันตะปาปาพระองค์ใหม่โดยบรรดาพระคาร์ดินัลจากทั่วโลก วันนี้รายการนี้เราได้รับเกียรติอย่างสูงจากพระคุณเจ้าพระคาร์ดินัลไมเคิลมีชัยกิจบุญชูซึ่งเป็นพระคาร์ดินัลคนหนึ่งของ พระศาสนจักรโรมันแคทอลิกที่มานั่งคุยกับพวกเราในวันนี้ขอกราบสวัสดีพระคุณเจ้าพระคาร์ดินัลครับ
สวัสดีคุณพ่อ และสวัสดีบรรดาเณรทุกๆคน และผู้ชมทุกท่านด้วย
ครับพระคุณเจ้าครับผมอยากจะทราบความรู้สึกของพระคุณเจ้าก่อน ในฐานะที่พระคุณเจ้าเป็นพระคาร์ดินัลของพระศาสนจักรที่องค์สมเด็จพระสันตะปาปาพระองค์ได้ลาออกจากหน้าที่พระคุณเจ้าเองในส่วนของพระคุณเจ้าพระคุณเจ้ารู้สึกหรือมีอะไรที่อยากจะบอกกับพวกเราคริสตชนชาวไทยเป็นพิเศษครับ
เป็นที่ทราบโดยทั่วกันแล้วว่า องค์สมเด็จพระสันตะปาปาพระประมุขสูงสุดของพระศาสนจักรโรมันคาทอลิกของเรา ได้ทรงแสดงเจตจำนงที่จะพ้นจากหน้าที่ ที่พระองค์ดำรงอยู่ และพระองค์ก็ได้ประกาศ ให้สังคมโลกได้รับรู้โดยเฉพาะวงการพระศาสนจักรของเรา ว่าพระองค์ มีความปรารถนาอย่างยิ่ง จากเหตุผลสุขภาพของพระองค์และความปรารถนาอันยิ่งใหญ่ที่จะได้เห็นพระศาสนจักรได้เจริญก้าวหน้ามั่นคงบนพื้นฐานแห่งคำสอน ขององค์พระคริสตเจ้าอย่างแท้จริง พระองค์จึงได้ประกาศ ให้ทุกคนได้รับทราบว่าพระองค์ปรารถนาจะพ้นจากหน้าที่อันสูงสุดนี้ไป ซึ่งการประกาศของพระองค์ในครั้งนี้นำความตกตะลึง มาสู่สังคมโลกไม่ใช่เฉพาะ ในสังคมแวดวงพระศาสนาจักรโรมันคาทอลิกเท่านั้น เพราะเหตุว่า เป็นสิ่งที่ เกิดขึ้นโดยที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน เป็นเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์พระศาสนาจักร ซึ่งได้เคยเกิดขึ้นมา หกเจ็ดร้อย ปีที่แล้ว และเพิ่งมาบังเกิดในสมัยในสมณสมัยของพระองค์เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่แล้วนี้ จึงที่ถามว่าในส่วนตัว ในฐานะที่เป็น พระคาร์ดินัลองค์หนึ่งของพระศาสนาจักรมีความรู้สึกอย่างไร ก็มีความรู้สึกในส่วนลึก ว่า เป็นความ แปลกใจ เป็นความ สับสนในใจในความนึกคิด จากการลาออกขององค์สมเด็จพระสันตะปาปาเมื่อ เดือนกุมภาพันธ์ที่กล่าวนี้ เนื่องจากว่าในพระศาสนาจักร องค์สมเด็จพระสันตะปาปาคือผู้แทนขององค์พระคริสตเจ้า รับสืบทอดตำแหน่งจากท่านนักบุญเปโตร พระประมุของค์แรกของพระศาสนาจักร อยากจะเห็น การทำงานทำหน้าที่ของพระองค์ พระสันตะปาปาทุกองค์ยาวนานที่สุด แต่เมื่อได้รับ ฟัง จากเหตุผล จากข้อความในสื่อมวลชนทั้งหลาย ได้ จึงทำให้เข้าใจว่า เป็นความมุ่งหมายเป็นความปรารถนา ที่ดีที่สุดที่พระองค์พึงจะกระทำได้ที่มีต่อพระศาสนาจักร พระองค์ ซึ่ง ดำรงตำแหน่งนี้มาเป็นเวลาไม่ยาวนานนัก พระองค์ท่าน ก็ได้ยืนหยัดอย่างมั่นคงเข้มแข็ง ต่อคำสอนของพระศาสนจักร ยืนยันความเชื่อ ที่แท้จริงของพระศาสนจักร และได้อดทนต่อความเปลี่ยนแปลงของโลกโดยที่พระองค์ไม่หวั่นไหวต่อความเปลี่ยนแปลงหรือ ยุคของโลกาภิวัตน์ในเรื่องคำสอนคุณธรรมและจริยธรรมที่สังคมโลกปัจจุบันนี้กำลังเดิน เคลื่อนไหวอยู่ เป็นพระองค์แม้ก่อนที่จะ ได้รับตำแหน่งองค์พระประมุขของสมเด็จพระของพระศาสนจักรพระองค์เองก็ได้มั่น ยืนหยัด ในคำสอน ของพระศาสนจักรมาโดยตลอด นี่ ก็ทำให้คิด คำหนึ่งไปว่า พระศาสนจักรของเรา เป็นพระศาสนาจักรทั้งในฐานะพระศาสนาของพระเจ้าและศาสนาของมนุษย์ ได้ดำรงอยู่ก็โดยอาศัยการนำพาขององค์พระจิตเจ้าอย่างแท้จริงเพราะฉะนั้น การที่องค์สมเด็จพระสันตะปาปาเบเนดิกต์ที่สิบหกได้ทรงประกาศ พ้น หน้าที่อันสูงสุดนี้ไป ก็เชื่อแน่และมั่นใจว่าเป็นการนำพาขององค์พระจิตเจ้าอย่างแท้จริง